สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ แฟนเพจร้านวินัยเจริญทรัพย์ประดับยนต์โคราชนะครับ อันนี้รีวิวชุดพับ กระจกมองข้างอัตโนมัตินะครับ ในขณะที่เราล็อกกุญแจล็อกรีโมทนะครับ คลายล็อกนะฮะ คลายล็อกก็ยังไม่กางนะครับ แต่ถ้าเราไขกุญแจ พร้อมที่จะสตาร์ทรถนะฮะ กระจกก็จะกางออกไปอย่างนี้นะครับ อัตโนมัติเลยนะครับ เดี๋ยวอีกรอบนะครับ ก็คือล็อกนะครับ อ่า ล็อกแล้วพับนะครับ พอคลายก็ยังไม่กางนะครับ แต่พอเราไขกุญแจพร้อมจะออกจากรถ เอ้ย พร้อมจะออกรถเลยนะ นะ กระจกจะกางออกอัตโนมัติเลยนะครับ เป็น โตโยต้า ปลั๊กตรงรุ่นเลยนะครับ รุ่นนี้ลูกค้าสนใจติดต่อเข้าติดต่อเข้ามาได้นะครับ จะเป็นรุ่นอื่นก็ติดตั้งได้นะครับ ที่เป็นรุ่นที่มีกระจกไฟฟ้าพับเป็นอัตโนมัติแล้วนะครับ สามารถเพิ่มกล่อง control ในการพับด้วยรีโมทได้นะ